สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวยุ้ย ดั้มซิ่งนะคะ เราจะพามาดูวันนี้นะคะ เราจะเล่นขี้ตมกันแล้ว พี่น้องเล่นแต่ขี้ตมซุมื้อติดกระบะดีแฮง เรียกว่าก็แปลก แปลกที่ว่าสระลูกเดียวกันนะคะ แต่ว่าบางวันก็ติดกระบะ บางวันก็ไม่ติดกระบะนะคะ แต่เรามาดูว่าวันนี้จะติดไหมเนี่ย เป็นสระเก่านะคะ ขุดสระขุดดินนะคะ ไม่มีดินค่ะ จะสิไปขุดให้ได้ไหน ว่ารอให้แข็งก่อนก็เจ้าของสระเขาไม่ยอมนะคะ ก็อยากให้ขุดให้เสร็จเลย เพราะว่าดินมันยังเปียกๆอยู่ มันแล่นยาก
นานิดมายัง
จ๊ะ
นานิดมายัง
บอบ่ทันมาค่ะ
โอ้
เราเรามาแล้วรอบหนึ่งไปแล้ว
เห็นลามาแล้ว มาแล้วปลาไหล
บอบ่มีค่ะ
โอ้ตัวนี้มันเอาจากไหน
ฮะ
เที่ยวเท่าไหร่
ไปในบ้านเที่ยวสองร้อยแปดสิบค่ะ
ในหน้า
ฮะ
ถ้าแถวหน้า
ยัง
ไกลๆนะใกล้ๆๆๆจอด
อยากเด้อแต่ว่าไปในบ้านสองร้อยแปดสิบ
ที่ตอนนั้นจอดมอเตอร์ไซค์ที่จอดปีที่แล้วก็เทอยู่สามปีนะที่จอดมอเตอร์ไซค์
อ๋อเขายังจะเอาจากเที่ยว
อ๋อสิบห้าเที่ยว
เอาจาก เอาเอาดินสาบ่
โอ้ติดตาดินแถวนี้ก็ได้
สิได้ซาแล้วเพราะว่าเขาสิขุดสระก่อน
โอ้ขาดท้อง
แมนว่าดินนี่เขาไว้หลอกทีหลังเขาเพราะยังเราให้เอาสระออกก่อนนะแต่สระบ่เบิดก็บ่ได้ดอกดินไป <laughs> เอาดินสระก็ได้มันบ่ค่อยเหนียวเท่าใดดอก
อยากได้เป็นเป็นคนแล้วอยากได้ยังไงเป็นยังยังมันงามนะ
มันติดกระบะติพ่อใหญ่มันต้องหามันแห้งก่อน
อีกแล้ว
เทเทกะเทบ่ลงคือเก่า
อ๋อ
คันพ่อใหญ่บ่ทาสั่วให้เขา
อีกแล้วคนละที่ให้ ดันละ เดี๋ยวแต่ตายไม่มาเห็นงาน
เอ้ย
ขุดเอาดินไปบ่นี่หรือว่าคนจ้างขุด
อัน
มันเอาที่สระบ่
แม่นพ่อใหญ่แต่ว่าดิซาเก่านี่ต้องซอยออกเงินนำเพราะว่ามันเป็นขี้ตมนะพ่อใหญ่พวกหนูต้องเฮ็ดเอาออกอะนะ ก็คือเป็นสมองเอา เพราะว่ามันคือจังพ่อใหญ่เห็นนี่มันต้องเอาขี้ตมออกก่อน ขี้ตมมันเลิกแห้ง
มันหลาย แล้ววิ่งเพิ่นมาอยู่นี่บ่
ฮะ
ตอนสายๆนี่ มันจะมาอีกบ่
เดี๋ยวก็มาจังหน่อยเดี๋ยวเราก็มาโทษนำเราละล่ะ
ไปหาตามอยู่เบิด ไปตามอยู่เฮือนเพิ่นว่ามานี่แล้ว ลูกคนนี่แต้ม
หนูก็ถาเล่าคือกันว่า อันสิไปลงในบ้านน่ะจังแม่นเขาสิเอาดินซะหรือดินนาน่ะคันซะก็คือสิจกซะเบิดมือนะพ่อใหญ่ มันซับไปซับมาบ่ได้มันได้ลงหลัง จกซะก็ซะให้แล้วไปเลย เดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันนะคะว่า เราจะลงกันยังไงจะลงได้ไหมเนี่ย ดินเปียกมากเลยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ